Hello สวัสดีทุกคนอีกครั้งครับ ก็กลับมาอีกครั้งครับกับ Kapom TV นะครับผม ในวันนี้นะครับเราก็มาในช่วงกะปอมชวนคุยนะครับ หลังจากที่ห่างหายกันมานานนะครับ เราก็กลับมาในช่วงที่มีสาระและไม่มีสาระในคราวเดียวกันนะครับผม ก็ในวันนี้เนี่ยผมจะมาระบายความในใจของผมให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับว่ามัธยมมันต่างกับมหาลัยยังไงนะครับสำหรับส่วนมากเนี่ยคนดูผมเนี่ยส่วนมากจะเป็นน้องๆใช่ไหมที่ยังไม่เข้ามหาลัยไม่ก็อีกส่วนอาจจะเข้ามหาลัยแล้วก็ได้ ก็อยากจะบอกนะครับน้องๆที่ตอนนี้ที่ยังเรียนมัธยมอยู่อ่ะผมบอกเลยว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีโคตรๆเลยนะครับ เป็นช่วงที่เราสามารถโอเคโดดเรียนได้สามารถพักเที่ยงเราเป็นพวกที่แบบว่ารอแต่ช่วงเวลาพักเบรกพักเที่ยงกินข้าวเล่นกับเพื่อน เฮฮากันไปเรื่อยๆไม่ต้องสนเรื่องเรียนมากเนาะก็เข้าใจแหละว่าช่วงมัธยมอ่ะเราต้องเตรียมสอบอะไรบ้างอ่ะ TOEIC IELTS GAT PAT อะไรอีกอ่ะ SAT SAT อะไรเงี้ยเพื่อสอบเข้ามหาลัยใช่ไหม
เน็ตมันก็เขียนว่า ชื่อเรียนชื่ออะไร
และทีเนี้ยผมจะมาพูดถึงว่าไอ้ช่วงที่เรียนมหาลัยเนี่ยมันเป็นยังไงโอเคชีวิตตอนอยู่มหาลัยนะครับแน่นอนที่สุดนะครับทุกคนเคยได้ยินมาก็คือเราจะต้องโดนรับน้องมีกิจกรรมให้ทำสังสรรค์แล้วก็ต้องมีเพื่อนมากมายในคณะนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าทุกคนจะมีโอกาสที่แบบว่าจะรู้จักทุกคนในมหาลัยนะครับผมก็จะมีบางส่วนที่แบบว่าโอเคเราเลือกเรียนเราไม่เลือกกิจกรรมโอเคเราเลือกกิจกรรมเราไม่เลือกเรียน หรือควบคู่กัน2อย่างมันเป็นไปไม่ได้ครับถ้าเลือกคู่กัน2อย่าง คือแม่งจะเหนื่อยเหนื่อยเหี้ยๆครับ เอาเป็นว่าผมจะเอาตัวอย่างของผมมาพูดเลยแล้วกันว่าตอนผมเข้าปีหนึ่งเนี่ยโอเคแน่นอนว่าผมโดนรับน้องนู่นนี่ก็อย่างที่ผมว่าไปนะครับก็ตอนเข้าปีหนึ่งเนี่ยก็แน่นอนว่าทุกคนก็ต้องมีการคาดหวังว่าแบบว่าหุ้ยกูจะต้องตั้งใจเรียนนะเกรด3ทุกเทอมต้องได้แบบเกียรตินิยมนะครับผม แต่ละวิชาที่เจอตอนแรกๆนะโอ้โหง่ายชิลสบายโอ้โหเกรดนี่แบบเจอ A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  B A B A B พอขึ้นปี2ปี3เริ่มยากขึ้นเนี่ยโอ้โหเอาละ A นี่เริ่มจากหายกันไปละ B กับ C เนี่ยโอ้โห เห็นเป็นเพื่อนตายครับ B กับ C แน่นอนว่า C กับ B เนี่ยอยู่ควบคู่กับคุณไปจนจบแน่นอนนะครับผมตอนนี้ผมก็ปี3แล้วเหลืออีกประมาณ 2-3 เทอมผมก็จบแล้วนะครับผมก็เลยมาพูดให้ฟังว่าสำหรับน้องๆที่ยังอยู่ปี1หรือ ยังอยู่มัธยมอยู่เนี่ยก็เตรียมตัวเตรียมใจไว้เลยนะครับผมก็อย่าไปคาดหวังกันมากนะครับก็เรียนไปครับเรียนเอาให้จบนะครับอย่าไปคาดหวังอะไรเยอะก็เอาให้จบเอาให้จบแบบจบตามเกณฑ์อ่ะอย่าไปยืดยื้ออย่าไป drop อย่าไปแบบว่าโอเคเรียนไม่ไหวว่ะเฮ้ย drop ดีกว่า drop ยังไงสุดท้ายมันก็ต้องเรียนอยู่ดีคือ สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจนะครับตอนเข้ามหาลัยเนี่ยมันก็ต้องเรียนวิชาใช่ไหมเก็บหน่วยกิตให้ครบมันจะมีเซตหน่วยกิตประมาณ 180 190 ขึ้นอยู่กับคณะหรือว่ามหาวิทยาลัยที่คุณเข้าไปเรียนนะครับผมมันก็ต้องมีวิชาที่แบบว่าโอเคกูจะเลือก drop ดีไหมหรือกูจะเลือกเรียนต่อเรียนไปเถอะครับสุดท้ายแล้ว ถ้าคุณ drop ไปเทอมหน้าคุณก็ต้องเจออีกจริงไหมล่ะฝากไว้ครับสำหรับคนที่เข้ามหาลัยเรียนไปครับเรียนให้มันจบๆนะครับมันได้จบตามเกณฑ์ไม่ใช่บอกว่าโอเค คุณตั้งเกณฑ์ไว้ว่าโอเคต้องจบภายใน4ปี คุณเลื่อน drop วิชานู้นวิชานี้ไปไปมามาคุณอยู่มหาลัยไป6-7 ปีทำไงอ่ะ ใช่ไหมกิจกรรมก็ทำบ้างได้มีเพื่อนพ้องหน่อยเนาะ รู้จักหลายๆคณะไว้ส่วนผมเหรอมันก็มาเรื่อยๆแหละเพื่อนมันก็อยู่ในนั้นนะพอเจอใครก็ หวัดดีหวัดดีแล้วเดินผ่านกันแล้วก็แบบฮะ ทักกันแค่นี้เหรอ ถ้าผมย้อนกลับไปได้เนี่ยผมอยากใช้ชีวิตตอนแบบมัธยมอ่ะให้มันแบบคุ้มค่ากว่านี้มันสุดอ่ะเอาจริงๆเวลาตอนอยู่มัธยมอยู่กับเพื่อนใช่ไหมไป เที่ยวไปนู่นไปนี่โอ้โหสบายสนุก ทุกคนคคิดแหละว่าแบบเฮ้ยเข้ามหาลัยกูแบบ ชีวิตแม่ง freedom ชีวิตแม่งอิสระชีวิตแม่งไปไหนก็ได้มีรถแล้วขับไปไหนก็ได้ ไม่ใช่คุณอย่าลืมนะครับว่าตอนอยู่มหาลัยคุณต้องมีเรื่องเรียนมึงมีโปรเจกต์มึงมี final project และไอ้ final project เนี่ยแม่งชอบส่งไอ้วันส่งเนี่ยมันจะต้องเป็นก่อนอาทิตย์ที่จะสอบ final เนี่ยคือแม่งตายชีวิตแม่งจบเอาจริงๆคือแบบกูเอาเวลาไหนอ่านหนังสือแม่งเป็นอาทิตย์ที่ก่อนสอบเล็ดเวลาที่กูทำอะไรโอ้โหนั่งปั่นโปรเจกต์เนี่ย final project เนี่ยเฮ้ย 8,000 คำกูต้องทำไม่ทันแล้วกูต้อง research ต้องไปสัมภาษณ์แล้วพอตอนไปเรียนทำไมนักเรียนไม่อ่านหนังสือเนี่ยโอ้โหอาจารย์ผมเอาเวลาไหนอ่านหนังสืออ่ะโอ้โห โปรเจกต์แม่งโอ้โห คุณนึกว่าข้าศึกบุกแม่งบุกมาตุ้มตายห่าโอเคลืมบอกไปผมเปลี่ยนแว่นด้วยนะครับผมก็เลยดูแปลกหน้าไปหน่อยนึงเนาะผมมาระบายแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการบอกคร่าวๆว่าชีวิตมหาลัยแม่งไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับผมตั้งใจกันไว้ด้วยอย่าประมาทนะครับผมชีวิตทุกวันนี้กูก็เล่นเกมไปเรียนไปนะครับผมยังมีเวลาถ่ายคลิปได้อะเอาดิอย่าไปเครียดมาก เครียดมากแล้วหน้าแก่เร็วเนาะภายในอาทิตย์หน้าก็จะเป็นคลิปพิเศษนะครับเพราะว่าผมจะไปเกาหลีเดี๋ยวจะถ่ายคลิปที่นู่นมาด้วยก็ฝากกดติดตามไปด้วยได้ดูคลิปได้ทันเวลานะครับผมแล้วก็จะไม่พลาดเป็นแรกเลยนะครับผมวันเสาร์หน้าผมก็จะไม่ได้ลงคลิปนะเพราะว่าผมไปเกาหลีวันศุกร์อาจจะลงประมาณวันธรรมดาแต่วันธรรมดาคนไม่ค่อยดูกันเท่าไหร่ส่วนมากจะดูกันวันเสาร์เยอะเนาะที่เท่าที่ผมดูมานะเท่าที่ผมชอบลงมาวันเสาร์เนี่ยคนก็จะดูถึง100 200ใช่ไหมติดตามกันหน่อยเนาะได้ผมได้แบบว่าลง หลายๆวันหน่อยอ่ะเพราะว่าผมไม่แน่ใจไงว่าทุกคนดูกันมากสุดวันไหนก็ไม่ค่อยเม้นกันด้วยเนาะเม้นกันหน่อย กดไลค์กันด้วยเนี่ยข้างล่างเนี่ยไม่ใช่นี้นะไม่ใช่นี้นะอันนี้โอเคแล้วก็อย่าลืมฝากแชร์ด้วยนะครับผมคนจะได้รู้ว่าผมมีตัวตนอยู่นะครับผมไอ้แว่นเนี่ยนะครับโนบิตะเนี่ยนะครับก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปต่อไปเป็นการเที่ยวที่เกาหลีนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปล่าสุดที่จะมาถึงภายในวันอังคารไม่ก็วันพุธนี้นะครับไม่ใช่อังคารหรือวันพุธนี้ดิ อังคารหรือพุธหน้าไม่ใช่ที่จะถึงนี่นะหน้า หน้าโอเคฝากไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกด subscribe ข้างล่างด้วยปิดสันติ ปุ๊บ วู้